ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องควาย Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Mir4 เอาละครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการทำ quest ลึกลับนักปราชญ์คนแรกนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นนะครับ ให้เพื่อนๆกดวาร์ปไปที่หุบเขาแปะก๊วยนะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆเลือกเขตเก็บเกี่ยวและเหมืองนะครับ ต่อมาให้เพื่อนๆเลือกที่เหมืองอันแรกนะครับ มันจะวาร์ปไปใกล้ๆกับถ้ำแมลงเชื้อร้ายนะครับ เมื่อวาร์ปมาถึงหุบเขาแปะก๊วยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกดแผนที่อีกครั้งหนึ่งและเลือกถ้ำแมลงเชื้อร้ายทางด้านบนซ้ายนะครับ แล้วก็เลือกที่คัมภีร์สีม่วงทางด้านบนนะครับ กดเลือกเดินไปเลยนะครับ หลังจากที่เข้ามาในถ้ำแมลงเชื้อร้ายแล้วนะครับ มันไม่สามารถเดิน auto ได้นะครับ เพื่อนๆต้องบังคับทิศทางเดินไปเองนะครับ ไปยังจุดที่คัมภีร์สีม่วงอยู่ทางด้านบนนะครับ ต่อมาเมื่อเพื่อนๆถึงแล้วนะครับ จะเจอกับกอบบิน ให้เพื่อนๆคุยภารกิจให้เรียบร้อยเลยนะครับ และหลังจากนั้นให้เพื่อนๆเปิดแผนที่อีกครั้งหนึ่งแล้วเลือกไปยังหุบเขาแปะก๊วยนะครับ แล้วก็เลือกไปที่คัมภีร์สีม่วงทางด้านล่างนะครับ หลังจากนั้นกดเดินไปเลยนะครับ เมื่อมาถึงแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆคุยกับ NPC ชื่ออึงแซนนะครับ เพื่อรับภารกิจคัมภีร์สีม่วงอันที่ 3 นะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆกดแผนที่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดินไปยังคัมภีร์สีม่วงที่อยู่ในแมปนะครับ เมื่อเดินไปถึงแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเจอกับ NPC ที่ชื่อว่าจงหลี่เฉินนะครับ ให้เพื่อนๆคุยกับ NPC ให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อรับภารกิจสีม่วงอันที่ 4 นะครับ หลังจากนั้นผู้ชายคนนี้เขาจะให้ภารกิจเราก็คือการตีงูรอบๆนะครับ เพื่อเก็บเครื่องประดับอสรพิษ 25 ชิ้นนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกด auto ตีไปเลยนะครับ ตีไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะครบ 25 นะครับ เอาละครับ เมื่อครบ 25 นะครับ หลังจากนั้นภารกิจก็จะสำเร็จนะครับ ต่อมาให้เราเดินไปคุยกับ NPC คนเดิมนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆคุยกับจงหลี่เฉินเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาภารกิจจะส่งให้เรากลับไปคุยกับกอบบินตัวแรกที่เรารับภารกิจมาตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ ที่ถ้ำแมลงเชื้อร้าย ให้เพื่อนๆกดเดินไปที่ถ้ำแมลงเชื้อร้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเจอกอบบินนะครับ ให้เพื่อนๆคุยภารกิจให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วให้เพื่อนๆเดินออกมาที่หุบเขาแปะก๊วยนะครับ เมื่อเดินออกมาถึงหุบเขาแปะก๊วยแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเข้าสู่เนื้อเรื่อง ซึ่งมันจะมีกอบบินมาคุยอะไรก็ไม่รู้นะครับ และหลังจากนั้นมันก็จะโชว์วาร์ปสีเขียวขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปในวาร์ปสีเขียวนะครับ เพื่อสู้กับกอบบิน หลังจากที่สู้กับกอบบินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆจะต้องไปหาเบาะแสซึ่งกอบบินจะซ่อนตัวอยู่นะครับ ให้เพื่อนๆเปิดแผนที่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดินไปยังจุดที่คัมภีร์สีม่วงอยู่นะครับ ซึ่งมันจะอยู่บนเนินเขาเพื่อนไม่สามารถเดินไปได้นะครับ ให้เพื่อนๆเดินไปทางด้านล่างแทนนะครับ เมื่อมาถึงแล้วให้เพื่อนๆใช้ skill double jump โดดขึ้นไปนะครับ เหมือนพยายามปีนภูเขาขึ้นไปนะครับ ซึ่งในเนี้ยมันจะมีกอบบินอยู่หลายตัวนะครับ ตัวแรกจะไม่ใช่นะครับ ให้เพื่อนๆเดินเข้าไปข้างในในสุดเลยนะครับ ดูจากแผนที่ครับคัมภีร์สีม่วงจะอยู่ข้างในสุดนะครับ เมื่อมาถึงแล้วให้เพื่อนๆคุยกับกอบบินเลยนะครับ หลังจากนั้นก็เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยนะครับ อย่าลืมกดรับรางวัลภารกิจด้วยนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะครับ หากเพื่อนๆมีคำถามสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณที่มารับชมนะครับ ขอบคุณครับ